สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ เจ็ดโมงครึ่ง เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะไม่ได้ทำการบันทึกวิดีโอนะคะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนมานะเราแล้วเราก็จะไม่สะดวกในการทำวิดีโอนะคะ เขาไม่เข้าใจนะฝรั่งแบบว่าทำไมเราต้อง เออบันทึกวิดีโออะไรเงี้ย ก็คืออันนี้แคมป์ที่เรานอนนะคะ นี่เรามีเต็นท์นะเต็นท์ของเพื่อน เพราะว่านอนบนรถแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยอ่ะนอนได้ อันนี้คืนที่สองแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็มี plan ที่จะเดินทาง
Feel like it should rain.
ออกจากเมืองดอสันนะคะ เพื่อที่จะกลับไปบ้านของเราเนาะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ วันนะคะ อย่างน้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปไม่ได้นะคะ ยังไปไม่ได้เพราะว่าเส้นทางปิดนะคะ เพราะว่ามีไฟไหม้นะคะตั้งแต่เมื่อวานเนาะ เขาก็มีการแจ้งเตือนนะคะ คือปิดสนิทเลยทั้งสองฝั่ง เพราะว่าไฟมันมันลามเยอะแล้วมันข้ามถนน เวลาไฟไหม้ที่แคนาดานี่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เพราะว่าเออมันมีแต่ต้นไม้นะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นถนนจะไม่เห็นกันนะคะ ก็เขาก็เลยปิดการเดินทางนะคะ ก็ยังสงสัยเมื่อวานทำไมคนทยอยกลับข้ามเรือกลับไปที่ฝั่งอเมริกาเยอะมาก เข้าแถวเยอะมาก ในเมืองนี่แบบเงียบเลยนะคะอ๋อก็คือไฟเริ่มไหม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็คือถนนเขาก็จะเริ่มเขาก็จะบอกนะว่าตรงไหนเส้นสีเหลือง ตรงไหนเส้นสีดำ เส้นสีดำไปได้ เส้นสีเหลืองคือระวังนะคะ แต่เส้นสีแดงนี่เขาปิดเลยค่ะทุกคนเนาะ ก็เป็นผู้ประสบภัยนะคะอ่ะนะคะก็เอ่อก็เป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ได้เข้าไปในเมืองนะคะ ไปในเมืองเพราะว่าคิดว่าเป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็ไปในเมืองพาไปซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าอาบน้ำเติมน้ำนะคะ แล้วก็ไปกินไอติมนะคะ เพราะเห็นร้านนี้คนกินเยอะมากนะคะ ก็กินไอติมไม่คิดว่าตัวเองจะโดนจะสั่งไอติมแบบใหญ่มากได้ใหญ่มากนะ ก็กินสองคนนะคะ กับเอ่อบอสนะก็ตกไปที่ สิบสาม ดอลลาร์ทีเดียวนะคะทุกคน เออ แต่รสชาติไอติมอร่อยมาก อร่อยมาก ถึงว่าคนชอบมากิน แล้วก็เดินทัวร์นะคะ เดินทัวร์ในเมืองเนาะกับเพื่อนที่ชื่อเดบบี้นะคะ เขาก็พาไปที่ตลาดของเกษตรกรของคนที่นี่เนาะ ก็ก็มีไม่กี่ร้านนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับ แต่เสื้อผ้านี่แบบคล้ายมาจากไทยมากเลยนะคะทุกคน เออ เหมือนมาจากไทยมากเลย มีแต่แบบเออคล้ายไทยแหละ พวกกระเป๋าช้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีขายต้นไม้เพาะเนาะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวเขาก็ต้องใช้ greenhouse ในการเพาะนะคะ แล้วก็พวกเครื่องประดับไอ้ก็ซื้อให้แม่ย่าหนึ่งอัน แล้วก็ตัวเองหนึ่งชุดนะคะ เออ แล้วหลังจากนั้น ก็เดินไปนะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมของเขาเป็นวัน เขาเรียกว่าวันของเฉลิมฉลองของคนพื้นเมืองนะคะ ก็คือที่นี่ก็จะมีชาวอินเดียแดงนั่นเองนะคะ ก็ได้ไปดูดนตรีของเขานะคะ ได้เห็นบรรยากาศโอ้คนสนุกสนานนั่งดูนะคะเออผ่อนคลายดี แล้วก็กินขอกาแฟเขากินนะคะ เขาก็จะมีบริการขนมกาแฟนะคะ ก็แล้วแต่เราจะบริจาคนะคะ เขากินกาแฟนะคะ เอ่อหลังจากนั้นก็เดินมาเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็เดินมาเจอเพื่อน ผู้ชายเนาะ แล้วก็เอ่อไปซื้อของ ไปซื้อพวกของกินนะคะ เพื่อมาทำกับข้าว กินตอนเที่ยงที่แคมป์นะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดนะคะทุกคน เพราะว่าอาหารเนี่ยแพงมากนะคะ ก็เอ่อเขาเรียกว่าฮอทดอกเนาะ ก็เป็นฮอทดอกนี่แหละ แล้วก็มีขนมปังเฉพาะของมันนี่แหละ เหมือนขนมปังไอศกรีมบ้านเรานี่แหละ นะคะ แล้วก็จากนั้นก็เอ่อแอดก็ไปเดิน กินเสร็จแอดก็ไปเดินที่ trail นะคะ ทางเดินของแคมป์ที่พักนี่แหละค่ะ ก็คือ เพื่อนเอ่อมีเพื่อนอาสาพาไปแล้วนะคะ ก็เออสนุกนะคะ โอ้เป็นแบบว่าการเดินป่าจริงๆนะคะ แบบบรรยากาศเนี่ยโอ้ยมันฟินเหลือเกิน ดอกไม้นี่เต็มไปหมดเลย ดอกโดยเฉพาะดอกอืม กุหลาบป่านะเต็มไปหมดเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ต้องตัดต้นไม้ทิ้งแล้วเขาเพื่อให้มันโล่งค่ะ คือมันหนาเกินไป มันหนาแน่นเกินไปเนาะ แล้วเขาก็พยายาม เอ่อโละ โละก้านต้นไม้ด้านล่างออกให้มันโล่งด้วย เพราะว่าเวลาไฟไหม้ มันจะได้ไม่ข้างล่างค่ะ มันจะขึ้นไปบนต้นไม่ไม่ถึงมันก็ลดการช่วยเนาะ ก็สาเหตุที่เขาตัดต้นไม้นะคะ เพราะมันเยอะเกินไปค่ะ ก็สวยนะคะ ได้เจอรังของ รังของกระรอก เจอนก โอ้ย สวยมากทุกคน แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไร ต้นไม้ชื่อนี้ชื่ออะไร ก็คือมันก็ดีนะคะ การเดินป่าแบบเนี้ย คือมันไม่ร้อน แล้วมันได้บรรยากาศมาก เออ ถ้า อากาศเราเสียอย่างเดียวคืออากาศนะคะทุกคน แล้วก็การเดินป่ามันไม่ได้แบบป่าจริงๆ แต่เนี่ยแบบป่าจริงๆเลยนะ ต้นไม้ล้มธรรมชาติอะไรก็ต้องข้ามอะไรอย่างงี้เนาะ อืม แล้วก็เอ่อกลับมาแล้วก็ไปในเมืองนะคะ แล้วก็ ไปในเมืองเพื่อไปซื้อเครื่องดื่มเนาะ จากนั้นก็กลับมาที่แคมป์แอดก็ทำสเต็กให้เพื่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อมีเจ้าหน้าที่มาคุยเนาะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็บอกว่าถ้าจะต้องดูเส้นทางนะเช็คในเว็บไซต์ด้วยนะคะว่าเออไปได้ไหมถนนเปิดไหมนะคะเราก็เลยอ๋อเหรอ ก็เลยรู้นะคะนี่แหละค่ะตอนเช้าก็รีบตื่นเพื่อที่จะแบบ ว่าถนนเปิดไหมคะเราดูในเว็บไซต์แล้วถนนก็ยังปิดเราไม่มั่นใจขับรถไปดู คนพื้นเมืองเขาขับรถผ่านมาเขาก็บอกว่าเออมันปิดยังไปไม่ได้นะคะตอนนี้ก็เลยนั่งอยู่ที่แคมป์บันทึกวิดีโอเพื่อ เป็นการ ทรงจำในการเดินทางประสบการณ์ที่ สาวไทยคนหนึ่งขอบคุณโอกาสของตัวเองนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะบอสได้เจอกับผู้หญิงไทยนะคะที่เขามาอยู่แคนาดาตั้งนานแล้วเขาเปิดร้านอาหารที่นี่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เขาจะมีเมนูผัดไทยกับผัดพริกเขียวอะไรนี่แหละเพราะไอ้ไม่ได้อยู่เนาะ ถ้าไฟไหม้ถ้าไฟถ้าถนนไม่ได้เปิดนะคะเราก็ต้องเลื่อนการเดินทางนะไม่สามารถออกจากเมืองนี้ได้นะคะ ก็ต้องรอจนถนนจะเปิดนะคะทุกคน ก็ถ้าไม่นี่ก็จะได้มีโอกาสไปดูไปกินอาหารไทยนะคะวันนี้แล้วก็ไปเจอคนไทย คนแรกในแคนาดาของทริปนี้นะคะแต่ปกติแล้วก็ไม่เคยเจอเลยนะคะสักทริปเลยนะคะตั้งแต่ มารอบที่สี่เนี่ย ก็ไม่เคยเจอสักคนเลยนะคะสำหรับวันนี้โบก็ไปก่อนหวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอที่โบเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะคะเป็นไอเดียให้คนรู้จักแคนาดามากขึ้นนะคะถ้ามีคำถามใดก็สามารถ เขียนมาได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ